ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ วันหวยรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ17อาจารย์ดังพี่น้อง ครับเจ้าพ่อแต้มจะบ่เขียนคือเลขเล่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็จะเอาให้เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ละอาจารย์ไป นะครับ17อาจารย์ดังนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเริ่มจาก เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ บน เป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเลย ครับ เห็นบ่พี่น้องชัดเจนบ่ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขลับวงในเด้อพี่น้องเด้อ เลขลับวงในงวดที่ผ่านมาเข่า46ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ ครับพอได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่46เข้าตรงๆนะครับ ครับงวดนี้เพิ่นให้มา5กับ7เด้อพี่น้องเด้อ50 51 52 70 71 72พี่น้อง ครับเลข3ตัวตัวกัน77นำเด้อพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง กลับตัวด้วยเด้อเพิ่นว่าเซียนหนองคายบนล่างวิ่งโลด5กับ7พี่น้อง50 51 52 70 71 74พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ วันนี้ขอให้เข้าขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด4กับ7ได้พี่น้องเด้อ ครับ40 41 42 70 71 72พี่น้อง มีกันเป่าพร้อมเด้อ4477นำพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะคอยเข้าคอยปังนะครับนวดนี้เนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขวิ่งเงินล้านนะพี่น้องเด้อ ครับเลขวิ่งเงินล้านนี่สมซื้อได้พี่น้องเอ้ย เลขวิ่งบ่เคยพลาดจักงวดนะพี่น้อง ครับงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่งโลด5กับ6พี่น้อง50 51 52 57 60 61 62 67ครับเน้น51 52 61 62นะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่น เลขเด่นเซียนเลขล่างล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้วิ่ง1กับ5เน้นที่5แต่ว่าจับคู่เน้นทั้ง1ทั้ง5นะพี่น้อง16 17 51 52ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เซียนเลขล่าง ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ตะเคียนนะพี่น้องเด้อ แม่ตะเคียนทองนี่เลขวิ่งบ่เคยพลาดเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่ง ครับงวดนี้บนล่างวิ่ง4 4กับ9พี่น้อง เอา40 41 47 48 90 94 95 97นะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ4กับ9เน้นที่4เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ด หวยซองเงินล้านพี่น้อง หวยซองเงินล้าน งวดที่ผ่านมามีผู้ใดเบิ่งได้ติดตามบ่พี่น้อง4 6เข้าตรงๆ91เข้าตรงๆ แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานะ ครับงวดนี้บนล่างวิ่ง1กับ5พี่น้อง11 31 61 71 51 52 53 56พี่น้อง ครับเน้นให้61 71 51 52พี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม คอยเข่าคอยปังอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่รัฐบาลไทยเซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็บ่เป็นเข้า46อยู่บ่พี่น้องบ่แต้มกันลืม ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่ง4กับ7เด้อพี่น้องเด้อ41 42 64 49 47 56 75 37ครับ ตัวกันตัวร่องยังกระเบิงไว้นะพี่น้องเด้อหลักร้อย1กับ4อยู่ซั่นเพิ่นว่า ครับของเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับเลขวิ่งสายทหารนะพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาหลุดได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งสายทหาร งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาตัวใดหาบ่มานะครับงวดนี้ให้มา บนล่างวิ่ง9ตัวเดียวพี่น้อง90 94 95 97กลับตัวด้วยว่าท่านเพิ่นว่า หาคอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวได้พี่น้องเด้อ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนี่เลขวิ่งบ่หลุดจากเทือได้พี่น้อง ครับสังเกตเบิ่งเลขในตารางนะพี่น้องเด้อ041 372ครับแต่ว่าเพิ่นเอามาวิ่งนะพี่น้อง4กับ7เน้นที่4พี่น้อง40 41 45 70 74 75นะพี่น้องเด้อ ครับเลข3ตัวก็641 874ว่าซั่น ครับแคปหน้าจอครับผม คอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นมีที่มาพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง FC คอมเมนต์มาหาตลอดได้พี่น้องเลข เด่นมีที่มานี่พี่น้องเลขวิ่งบ่เคยหลุดได้พี่น้องเด้อเนี่ย ครับ บนล่างวิ่ง5กับ7พี่น้อง50 52 53 70 72 73กลับตัวด้วยทุกคนว่า เอาสายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเริ่มมักจัดเลย5กับ7นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูด7กับ9พี่น้อง ครับ75 79 96 90นะพี่น้องเด้อเลข3ตัวก็ตามนั่นนะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับเลข4หางนะครับ ไปต่อครับผม เลขลับเลขโอสายด่วนนะพี่น้องเด้อสายด่วนจากอิสราเอลนะครับ ครับงวดนี้เป็นงวดแรกที่พ่อแต้มหูเนาะพี่น้องเนาะก็มีพี่น้อง FC เขาเจ้าโทรมาบอกนะครับ บนวิ่ง4ว่าซั่นพี่น้อง46 48 1 4 6 9 4 8ครับล่าง07 70เฉียนพี่น้องบ่หลายหาง นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ทบทวนย้อนหลังพี่น้องเนาะลงก่อนก็ลืมก่อน <laughs> เอา ขอปูคำชนนะพี่น้องเด้อปูคำชนงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อ46หรือยังไงพอเตรียมลืม ขับบนล่างวิ่งโลดนะพี่น้อง7กับ5นะครับ เอา79 76 75 95นะพี่น้องเด้อเลข3ตัว กันล่าง9009นำพี่น้อง กันล่าง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูคำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูด7กับ6ได้พี่น้องเด้อ79 75 67 69พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อได้พี่น้องเด้อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มก็จิเอาเบิ้งได้พี่น้อง ชัดบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะชุดล่างนะพี่น้องเด้อนี่ ครับปล่อยต่องวดนะพี่น้องนี่ ล่างวิ่ง2กับ3เน้นที่2พี่น้อง25 26 27 28ตรงๆไม่ต้องกลับนะพี่น้อง ครับพอเตรียมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว25นี่ หรือพี่น้องมัก26 27 28เก่าได้พี่น้องเด้อเลข4หาง ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับส่วนชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บนเนี่ยพอแต้มวิ่ง4กับ7เน้นที่4พี่น้อง40 41 42 70 71 72พี่น้อง พอแต้มมักส่วนตัวคือ41กับ40นะพี่น้องเด้อ ครับเลข3ตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง เอาคอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วทุกหมดทั้งมวลคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพอเตรียมน้ำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพบพอกับพอเตรียมอีกหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อคลิปนี้สวัสดีครับผม